บางเลยนะ
คนละครึ่ง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทฮาวดีจำกัดนะครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับพิธีมอบรางวัลนะครับจับฉลากรางวัล ทองคำนะครับในครั้งที่4นะครับประจำวันที่30กันยายนนะครับวันนี้ผมวีระนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรเช่นเคยครับ
ค่ะดิฉันขวัญเรือนกุลสันเทียค่ะ วันนี้ถึงโอกาสที่ดีครั้งหนึ่งแล้วนะคะที่เราจะได้มาร่วมกิจกรรมแจก สร้อยคอทองคำให้กับลูกค้าที่มีอุปการะคุณกับเรานะคะ
ครับ
ค่ะคุณวิระคะสำหรับครั้งที่ผ่านมาเนี่ยใครได้รับรางวัลไปคะ
สำหรับลูกค้าผู้โชคดีนะครับครั้งที่ผ่านมานะครับ และชื่อลูกค้านะครับโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่อยู่ชลบุรีนะครับอันนี้เราได้ทำการส่งเจ้าหน้าที่นะครับไปรับมอบนะครับไปรับมอบรางวัลให้แก่ลูกค้าถึงที่นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณวีรพลนะครับ ประธานบริหารนะครับของบริษัทฮาวดีนะครับเป็นผู้มารับมอบรางวัลมาจากจับฉลากรางวัลในครั้งนี้นะครับขอได้เชิญครับ โอเคครับ รายชื่อผู้โชคดีนะครับตอนนี้เราได้รับแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปให้คุณขวัญเรือนนะครับเป็นทำหน้าที่อ่านรายชื่อผู้โชคดีให้แก่ผู้ชมทางบ้านนะครับรับทราบนะครับ
ค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะอยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะวันนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะ สำหรับผู้โชคดีประจำครั้งที่4นี้นะคะได้แก่ บริษัทเจมานิสค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะกล่าวยินดีกับลูกค้าสักนิดนะคะ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัทเจมานิสนะครับ ที่อยู่ตรงไหนเอ่ยอ่านไม่ได้สายตาไม่ดี โอเคครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอให้ลูกค้าส่งกันมาเยอะๆนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้โชคดีในครั้งนี้นะครับท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.hawadee.co.th นะครับหรือว่าสอบถามผ่าน call center ของเราที่เบอร์ 02 530 0272 นะครับทุกไปในเวลาทำการนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นใหม่ของเรานะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาคมท่านสามารถติดตามได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ พบกันใหม่นะครับวันที่ 30 ตุลาคมนะครับสำหรับการจับฉลากรางวัลในครั้งที่ 5 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ